ตัวนี้เป็นโมบายสปิเกอร์นะครับ ตัวนี้ตู้ลำโพงนะครับ ไม่ดังนะครับ เป็นยี่ห้อ K POWER นะครับ โมบายสปิคเกอร์สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ในตัวด้วยนะครับ ไฟเข้านะครับไม่ดัง เสียบไมค์พูดดังอยู่นะ แต่ว่าในส่วนของ MP3 ไม่ได้นะครับ รุ่นเป็น A1515BT นี่ครับ A1515BT นะครับนะ สำหรับตัวนี้นะครับ เสียบไมค์ตรงนี้ดังนะครับนี่วางไมค์ ดังอยู่ ในส่วนของ การเปิดเครื่อง ด้วย MP3 ไม่ดัง นะครับ ก็มีแบตในตัวนะครับตัวนี้มีแบตในตัวด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปซ่อมกัน หมุนฝาหลังออกมานะครับนะ เจอแบบนี้ อุ้ย จักยังตุบตุบตับตับ โอ้มันไม่แน่น เสียบเข้าไปเอาให้แน่นๆหน่อยแน่นแค่นี้ ปิดดังตุบตับไม่ดังหรือเปล่า ไม่ดังไหม ไม่ดังนะครับนะ ไม่ดังแล้วไอเนี่ย ทำไมไม่ดังอ่ะวอลลุ่มเสียเปล่านะครับ จิ้มมันซะหน่อยนะครับอ๋อวอลลุ่มแบบนี้เร่งเสียงขึ้นซะหน่อย เอาอะไรมาจิ้มจิ้มหน่อยนึงเหล็กๆมาต่อมือต่อแขนให้มันจิ้มง่ายหน่อย โอ้ก็ดังจุดๆอยู่นะ ดังจุดๆอยู่วอลลุ่มขาดหรือเปล่า นี่เร่งสุดแล้วเนี่ยเร่งสุดแล้วจิ้ม จิ้มขาสองซะหน่อย ขาสามไม่เห็นมาเลย อ้าวต่อไอ้แฟลชไดรฟ์เข้าไปซะหน่อยสิ โอ้อุ้ย เล่นแล้ว ตัวเลขขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูกัน ไกลเถอะเลย ตัวเลขมันวิ่งแล้ว ตัวเลขวิ่งแล้วไม่ดังเลยแต่ไม่ดังไม่ดังว่าขยายก็ดีอยู่นะครับ วอลลุ่มเสียเปล่าวะ เนี่ยนะวอลลุ่มเนาะลองตา ว่าสันลองต่อขาสองกับขาสามดูใส่กันนะ นี่ขาสองขาสามจะดังไหม ไม่เห็นดังเลย นี่ต่อแล้วเนี่ยนะครับ โอ้ไม่เห็นดังเลย ไม่ดังเลยเนี่ย โอ้ยเกิดจากอะไรล่ะทีนี้ นะครับไม่ดังนะครับนะเพื่อนแสดงว่าในส่วนนี้วอลลุ่มก็อาจจะดีอยู่นะครับวัดดูไหม มิเตอร์อยู่ไหนเนาะ การวัด volume ก็ทำอย่างนี้นะครับ ลองดู เนี่ยเร่งสุดขา2กับขา3ถึงกันหรือเปล่านะครับ แป๊วดีอยู่นะครับนะ <laughs> volume ดีอยู่ทำอะไรไม่ได้แล้ว volume ซ่อมไม่ได้แล้ว ไปนอนดีกว่า นอนยังไม่ได้ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ โอ้ยแต่ยังไม่เสร็จเนี่ยฮะนี่ภาคจ่ายไฟนะครับเพื่อนนะภาคจ่ายไฟนะครับ อะไรอยู่เลยทีนี้ภาคขยายดังอยู่นะเพราะว่าไมค์ดังอยู่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ อู้ มีไฟไหมนะครับนะ เกิดกันได้เนาะ วัดไฟก่อนนะครับนะดังไหมนะครับมันดังจุดๆจ้าๆอยู่ด้วยนี่เอามือมาจิ้มจิ้มอะไรเนี่ย เพียงแต่ว่าต่อขา2กับขา3มันเข้าไปมันไม่ดังไงดูนะครับ นี่จิ้มจิ้มตรง VOU เลยนี่ T เลยนี่เอา V out V out คืออะไรวะ ไม่เกี่ยวกับ V out เลยสกินมาผิดปะเนี่ย <laughs> ครับนะไง ว่ากันไป ทีนี้มันทำไมไม่ดังอ่ะ ไม่ดังเนาะ ไหนนะครับหา C อะไรมาครับปิงหน่อยสัญญาณV in V คืออะไรวะทำไมต้องบอก V in ด้วยเนี่ย ไม่เกี่ยวกับ V นะ ตัว A เปล่าครับตัว A ก็น่าจะตัว A เนาะ audio in audio out อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นี่ V in เฉยเลยมันคืออะไรวะ ไม่รู้สิเอา C มาครับปิงระหว่าง V in กับ V out เนี่ยตามที่มันสกรีนเนี่ย นี่ C มาครับปิง มีเสียงเพลง ถอดก่อน มีเสียงเพลง ในส่วนของภาคขยายดีมาถึงตรงนี้ แล้วสัญญาณเสียง audio V in <laughs> เขียน V in จริงๆนะไม่พูดเล่นนะดูนะครับนะผู้ที่กำลังซ่อมอยู่ V ทำไมอ่ะ นี่เนาะ V in นะครับ ทีนี้มันก็น่าจะเป็นที่ชุดนี้เนาะครับชุดนี้ละ ชุด volume มันเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกมาดูนะมาดูเบอร์ IC กันสักหน่อยนะแล้วเราก็จะลองเช็คดูว่าตัวไหนมันเสียนะมันจะมี IC ไม่กี่ตัวหรอกอยู่ในนี้ <laughs> โอ้ถอดกันโมออกพี่น้องเอ้ยแน่น แล้วก็หมุนน็อตออกมานะครับนะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นชุด ตัวนี้มันจะมี Echo ด้วยเนี่ยนะ Echo มีทุ้มแหลมแล้วก็มี volume นะเพื่อนนะ แต่ในส่วนนี้รู้สึกว่าไมค์มันดังอยู่เนี่ยมันใช้ตัวไหนเป็นปีใหม่อะเนี่ยฮะ <laughs> นี่ไม่รู้เลยยังไม่ได้ไล่วงจรดูนะนี่ครับนะ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความมันก็คือเร่งเสียงมันไม่ดัง สัญญาณเข้ามันมาอยู่แต่สัญญาณออกมันไม่ไปเนาะ อู้นี่ติดกาวไว้นะครับนะ เอ๊ะทำไมมัน นะครับ โอ้นี่ ครับนะมันติดกาวไว้นะครับนะ ติดกาวแล้วก็งัดออกหน่อยนะครับ โอ้ยอยู่ดีอิงติ้งเลยนะครับเนี่ย วี่ก็ยังปิดเหรอ <laughs> มันมีแบตเตอรี่ลืมไป นี่ไงหลุดแล้วได้บัตรนี่ ติดเก่าเว้ย บูแผ่นเก่านี่ครับนี่อยู่นี่นะครับนะ แล้วทีนี้มันมีอะไรบ้างอะครับ มันก็มี IC อยู่2ตัว มี IC 2ตัวนะครับน่าอยู่ในบอร์ดนี้นะครับ อ๋อนี่ไงนี่ตัวเบอร์อะไรเนี่ย ตัวนี้มันเป็น Echo นะครับนะ IC Echo นะตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้ก็คือ 4558 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปรับเสียงนะ ทีนี้ เราก็คงจะต้องมาวัดไฟเลี้ยง IC นะครับนะ ถ้าวัดไฟเลี้ยง IC มีเราก็เปลี่ยน IC เลย อ้าวทำไมเป็นงั้นนะ ทำ <laughs> ไงได้มันมี IC ตัวเดียวให้เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยว ในส่วนนี้ก็คงต้องวัดไฟก่อนนะครับนะ <laughs> นี่เลยกันช็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะหามุมได้นี่นะโอเคนะครับทีนี้ก็ลองวัดไฟ IC ดูนะครับนะ มันจะมีปัญหาได้อยู่2อย่างนะ1ไฟไม่มีเลี้ยง IC 2ตัว IC เสียนะครับ ก็คือลองวัดไฟดูนะถ้ามีไฟก็แสดงว่า IC เสียแต่ถ้าไม่มีไฟตามหาไฟแต่ถ้ามีไฟแล้วเปลี่ยน IC ดู ไฟมันจะมาไอตัวนี้คือ BA 4558นั่นอยู่นะ อะไรอะ โอ้ยซูมไม่ได้เอาเป็นว่า4558แล้วกันใครกำลังซ่อมรุ่นนี้จะเข้าใจแต่ถ้าไม่ได้ซ่อมรุ่นนี้ก็ไม่รู้นะ ขา8นะครับเนี่ยตั้งมิเตอร์ที่20โวลต์ DC แบบนี้ วัดที่ขา8นะ8 IC เลยโอ้ยมาแล้วนะครับนะ โอ้ย11โวลต์ IC ตัวนี้มันทำงานได้ประมาณ 5-6 โวลต์ก็ทำงานแล้วมั้งแต่นี่มาถึง11โวลต์เลยทำงานแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วในส่วนนี้นะผมคงต้องทำการเปลี่ยน IC ตัวนี้ลองดูนะครับ ก็มันวัดอะไรก็ไม่ได้อีกแล้วเนี่ย สัญญาณมันก็มาแล้วสัญญาณเข้ามาแล้วแต่สัญญาณออกไปไม่มี ใช้ C ครับปิ้งมีสัญญาณดังได้ ก็แสดงว่า IC ตัวนี้มันไม่ขยายเพราะฉะนั้นแล้วเปลี่ยน IC นะเดี๋ยวดูนะเพื่อนนะมันจะเป็นยังไงนะ เปลี่ยน IC ดูนะครับนะ ลองเฮ็ดเบิ่งสินี่ยังนี่ <laughs> ผมว่ามันต้องดังแน่ๆเลย นะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน แล้วก็จะเปลี่ยน IC นะครับนะ ตอนนี้เปลี่ยนโอ้ยตอนที่เปลี่ยน IC ก็ ปิดก่อนนะครับนะปิดก่อน ไม่ได้นะ แบตเตอรี่ก็อยู่นู่นก็ยังไม่ได้ถอดเลยไม่เป็นไรเนาะปิดสวิตช์แล้ว เนี่ยนะครับนะ โอ้ เห็นไหมครับผมบอกเลยนะครับว่ามันท้าทายสายตาพอสมควรนะครับนะสำหรับ IC ตัวนี้ มันเป็น IC ชิปนี่นะชิป ติดผิวหน้านะครับนะ วันนี้ก็ต้องเล็งให้ดีๆหน่อยแล้วกันนะ นี่วิธีการถอดก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนที่เคยทำเนี่ยโอ้ยมันจะช็อตไหมเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องถอดสายแบตเตอรี่ออกเนี่ย นี่สายแบตเตอรี่มัน นี่นะมันมาจากแบตเตอรี่ แฟบถอดโอ้นี่ไงถอดแล้วครับเพื่อความสบายใจนะครับนะปลั๊กไฟก็ถอดไปที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ เปลี่ยน IC นะครับ แฟบ IC ตัวเล็กนะครับนี่ตัวนี้ โอ้ย โอ้โหทำไมมัน เล็กอย่างนี้ จริงๆแล้วมัน ไม่ถนัดนะเนี่ย ดูนะครับนะดูนะ นี่เปื่อยแล้วนี่เปื่อยเปื่อยเปื่อย ต้องใส่ตะกั่วเยอะๆหน่อยถอดยากเหมือนกันทีนี้นะ นี่ครับนะ เอาใหม่ครับเอาใหม่นี่เลยใส่ตะกั่วเข้าไป งั้นเพื่อนทำดูนะครับนะ หัวแรงทำไมไม่เป็นใจวะเนี่ย โอ้ มันเล็กเนาะ ผมก็กลัวว่ามันจะมาไอโดนอะไร พวกนี้ด้วยนะเอาไปแล้วเนี่ยไปไหนแล้วทีนี้อยู่ข้างล่างนนมันกำลังร้อนอยู่ <laughs> โอ้ เนี่ยโอ้ ทีนี้ ทำความสะอาดนะเพื่อนนะก่อนที่จะใส่ซีทำความสะอาดนะครับนะ นี่ บางคนบอกว่าทำไมแปรงมันดำจัง มันก็ดำตัวมันเถือกกัน ที่เนื้อเนาะ แต่สิมันงามก็ยังแปลงแขวคนกับบ่ได้เด้ <laughs> นะครับ <laughs> ใส่ซีเลย ลืมดูด้วยนะครับนะอย่าลืมดูนะครับมันปิ่นไปทางไหนมันหันไปทางไหนก็ตามเก่ามันนะครับนะเพื่อนนะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยตอนเอาออกลืมดูนะครับ มันไม่ได้การมันต้องมันไล่ วงจรไล่ไฟมันใหม่นะครับนะ <coughs> ตอนนี้มันเป็นเบอร์ BA 4558นะแต่ BA มันไม่ได้พิมพ์ไว้นะนี่ มัน 4558เลยนะครับนะ เนี่ยมือล็อกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัตรคีกันซะหน่อย อยู่ค่อยๆบ่เนาะพี่น้องเลย นี่นะครับนะ โอ้ยไม่ดีเลยเว้ย ต้องใช้ปากคีบวะเนี่ยฮะ โอ้ยสายตากระไดเนาะ โอ้ยเห็นหูเว้ยพี่น้องเอ้ยมันหน่อย <coughs> จริงๆแล้วต้องใช้แว่นขยายนะครับตัวนี้นะ เอาดีๆด้วยนะครับนะดีๆด้วยเดี๋ยวมันจะไม่ติดนะครับนะ ไม่ติดจริงๆแล้วต้องใช้ปากคีบนะทีนี้ไม่ใช่ว่าเอามือมาทำแบบนี้ โอ้ยเล็กมากนะครับ ยังเลงเสียงอยู่ดังเลยไม่เป็นไรนะครับ เราทำให้ขามันติดกันดีๆมันก็โอเคแล้วนะครับนะ ใหม่ครับเอาใหม่อย่างนั้นนะผมเล็งนะเพื่อนนะนี่เพื่อนกำลังดูผมดำเนินการนะครับ ดำเนินการเปลี่ยน IC นะครับนะ ไม่มักได้แล้วมาหาบีบแกปีกปีกปากปากอย่างนี้ทำโตเป็นคนสำคัญแต่ยังไงฮะ นะครับนะจริงๆแล้วมาบีบแต่ให้ผมงวกหาได้เลยนะเอ้า หล่นแล้ว ทำให้ผมมองอะนะครับ ถือว่าตัวเองเป็นคนสำคัญหรือยังไงก็ไม่รู้นะแต่ที่จริงมันไม่ได้เรื่องเลยนะครับเสียเวลาเลยไอ้พวกบีบแกปิ๊กปิ๊กปักปักเนี่ย แต่ทีนี้สัญชาตญาณของคนเราพอได้ยินเสียงมันหันไปหันมองนะ แล้วทีนี้เป็นอะไรครับไอ้หน้าถังแก๊สมือสองมาอีกแล้ว ประมาณนั้นนะ ว่าหน้าเก่าครับหน้าไม่มีประโยชน์เนี่ย ตายเลย ก็ไม่ใช่ใครแล้วครับก็เพื่อนเรานั่นแหละ นะครับ เอาจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นนะ คนเรานี่มันมีประโยชน์ไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆมีประโยชน์ไม่เท่ากัน ใครว่าแต่ละคนมีประโยชน์เท่ากันไม่ใช่นะครับดูด้วย ไม่เท่ากันให้คนเรา ไอ้พวกที่มาบีบแกปิ๊กๆแล้วให้หันไปมองเนี่ยไม่ได้การนะ <laughs> และไอ้พวกไอ้ที่ทักมาทาง Facebook กินข้าวแล้วมาไอ้นั้นนี่ก็ไม่ต้องเลยครับไม่มีประโยชน์ โอ้ยแล้วมีเพื่อนอีกนะครับที่ส่งไอ้รูปดอกไม้รูปพระอะไรมาเนี่ยให้สาธุใครเห็นภาพนี้จะได้ร่ำรวยเงินทองเอางี้ไกลครับพวกนั้น ไม่มีประโยชน์เลย โอ้ย <laughs> โอ้ยอีหลีว่าผมมีประโยชน์อีหลีตัวน้อยกว่าที่เว้าเล่นเนี่ย นะครับมันเป็นอย่างนั้น แต่ไหนเนาะ เอาดู ใส่ซีเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง นี่กว่าจะใส่ซีได้นี่บ่นมากเลย ดูด้วยนะครับว่ามันไม่ช็อตนะขาต่างๆมันเนี่ยครับนะล้างดีๆก่อน เอาโอเคแล้ว ทีนี้ก็ อย่าลืมเปิดเครื่องด้วยนะตรงนี้นะ เปิดมันก็ไม่ดังหรอกเพราะว่าแบตเตอรี่มันยังไม่ได้เสียบปลั๊กไฟมันยังไม่ได้ต่อ เดี๋ยวเสียบปลั๊กเสียบไอ้นี่ก่อน ไอ้แบตเตอรี่มาเนี่ย นะครับนะเหมือนถ่ายทอดสดเลยนะครับเนี่ย ติดได้ยัง ไฟอะไรก็ไม่มีครับด้านหลังเนี่ย ไฟมันอยู่ด้านหน้า โอ้กระพริบแล้ว ยังเงียบอยู่เลยไม่เห็นดัง
อันหนึ่งบ่แม่นเหลโนขี้ฟ้าหนาเทิงนั้นอากาศบ่อนเป็นคนดอกกุ้มหุ่มมันซุ่มนั้นแห่งมากลาย
นี่นะครับหน้าดูจะชัดนะครับนะ เพื่อนนะ ดูชัดชัดแล้วนะเนี่ย <laughs> โอ้ยกล้องมันไม่ชัดนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะมันจะถึง1,000คลิปแล้ว นี่ครับนะ IC ตัวนี้เด้อไม่ดังดูด้วยนะครับ ถ้า IC ไม่มีไฟตามหาไฟแต่ถ้าเกิดว่ามีไฟแล้วเปลี่ยน IC ในกรณีของเครื่องนี้มีไฟนะครับนะผมก็เลยทำการเปลี่ยน IC <laughs> แล้วก็ดังแล้วด้วยนะครับแล้วทีนี้ผมก็ นี่เลย หมุนน็อตเข้าด้วยบาทนะครับนะ มันเปลี่ยนเพลงได้เปลี่ยนเพลงได้ด้วยดีจริงๆเลย มันก็เปลี่ยนในเบิร์ส่วนนั่นล่ะ <laughs> มันก็เปลี่ยนโอ้ยลงมาครับอ้าวเวลาจะเร่งเสียงล่ะลำบากอยู่แล้วเลยต้องเอามือล้วงไว้ด้านหลังนะครับนะ มันไม่สะดวกตรงนี้เหมือนกันนะนี่นะ <laughs> ไงทีนี้ เอามือไปข้างหลัง
บ่กันนั้นเฮาเลยยอมกันจนน้ำมันทันมันมันบ้าโอ้ยแล้วพี่แค่
นะครับเสร็จแล้วนะครับนะ K POWER เสร็จแล้ว
ทอดความเก่า
ช่างวิทย์เรื่องตาก็เล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนดูนะครับ BA 4558นะครับเพื่อน ถอดออกมายากหน่อยใช้ปากคีบด้วยนะครับนะใช้มือจับไม่ไหวเดี๋ยวมือมันจะ มันใหม่วะเลยพี่น้อง สร้างเถอะเนาะ <laughs> นะครับเอาโอเคครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนนะครับถ้าเกิดว่ามัน เสียแล้วมันไม่ดังก็ลองทำอย่างที่ผมทำดู เผื่อมันจะเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆครับบางทีมันก็ไม่เป็นเหมือนกัน กุมงมกุมเซาทำเหมือนผมทำไม่ดังก็มีนะครับว่ากันไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ก็จำสัญญา ในป่า เด็กแล้ววันหลัง แหงมาเอา สิบ่ได้หากัน ลืมเราไปใต้พ้นบ่ทันงง
จะสัญญา